ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດທຸກຄົນ ພົບກັບບ່າວວັນຄືເກົ່າເນາະ. ກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ปลาดุก ปี้งปลาดุก มีแจ่วซีฟู้ดນີ້ແຫຼະ ຕອນທ່ຽງ. ຝາກເດີພີ່ນ້ອງ ຝາກກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ກົດ subscribe ແດ່ເດີ. ບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບ 3-4 ມື້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝົນຕົກ ບໍ່ມີບ່ອນຖ່າຍ ພາບກະຊິມົວໆແດ່ເນາະ. ມັນຄືເຫຼື້ອມ. ມົວໆເຫຼື້ອມໆ ມັນກໍບໍ່ແຈ້ງ.
ແຊບນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ມື້ນີ້ເຮົາໄດ້ສົ້ມຊີ້ນເນາະ ຫຼືວ່າແໜມເນື້ອ.
ຫາມຸມພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ແຈ້ງ.
ໜ້າຊິແຊບຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຫອມໆ. ຝາກຕິดตามແດ່ເດີ ຄຣີເອເຕີມືໃໝ່ ຊິໄດ້ເຄື່ອງມື.
ເຂົ້າທີສີ່ ມັນລືມເອົາຜັກມາ. ເອົາມຸມມັນໄດ້ຢູ່ບໍ່? ເອົາມຸມມັນໄດ້ຢູ່ບໍ່? ມັນຕົກມືອອກເນາະ.
ມັນມີຈະເປັນແຈກ.
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ส้มซี้น แหนมซี้น บ้านเฮา หอม มามากินข้าวนำกัน ตอนเที่ยง ข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ส้มซี้น แหนมซี้น บ้านเฮา หอม มามากินข้าวนำกัน ตอนเที่ยง ข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ส้มซี้น แหนมซี้น บ้านเฮา หอม มามากินข้าวนำกัน ตอนเที่ยง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ส้มซี้น แหนมซี้น บ้านเฮา หอม โล เดี๋ยวเอาถึงเรื่อง เดี๋ยวแม่ถึงเรื่อง
เออ โอ้ยซื้อข้าวมาหน่อยโพด ซื้อมาหลายสิกินบ่เบิด นี่ร้านนะ ร้านขายธนาคารนะ บ่แซ่บ มันน้อย
มันจะห่าง พับไปตองไว้ข้างใน3
มันน้อย
นิ้ว พับใส่
นี่แหละเว้ยเดี๋ยวที่บ้านเราคือกันเนี่ยบ้านเราคือกัน
พับใส่ มาน้อยห่อต่อแขน
จะไปตอง
ก็ใบยุ่ง
เนี่ยต้องห่อเอง กินหลาย ทำนี่แหละ
มันคือมันจะเอาหมาต้องไปอยู่
ตอนแรกยังกินมา กล้องใจกล้องบ่โฟกัสบ่หา อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้เพียงเท่านี้เนาะ ฝากขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมฝากกดไลค์กด subscribe บ่าววันเด้อพี่น้องเอ้ยกดลงคลิปหลายวันแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า